วันนี้นะครับผมจะมาสอนโคลน Windows ลงตัวฮาร์ดดิสก์นะครับสำหรับใครนะครับที่ซื้อ SSD หรือเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่แล้วเราอยากจะใช้โปรแกรมเก่าในเครื่องเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น Word Office หรือโปรแกรมต่างๆ ที่เราใช้งานในเครื่องเดิมเดี๋ยวผมจะสอนโคลนนะครับผมตัว Windows ในเครื่องเก่าเอามาใส่ตัวฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ตัวใหม่นะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือตัวกล่อง external hard disk แบบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องเอามาต่อกับตัว SSD หรือตัวฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับผมส่วนตัวกล่องตรงนี้นะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดตรงนี้ไว้ให้ไปดูวิธีทำกันได้เลยครับว่าทำยังไงและใช้งานยังไงครับผมไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเอา SSD หรือ hard disk เสียบใส่กล่อง external แบบนี้ก่อนนะครับผมเตรียมไว้นะครับ จากนั้นตัวนี้คือตัวที่เราจะโคลนนะครับผมนะงานของเก่าทั้งหมดนะครับ หน้าจอทั้งหมดเราจะโคลนลงใส่ตัวใหม่ คือตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไว้อัปเกรดหรือเอาไปใส่ตัวเครื่องนะครับผม เปิดไดซีขึ้นมานะครับ My Computer นะครับผมพอเปิดขึ้นมานะครับสังเกตไหมครับเขาจะมีไดซีแล้วก็ไดดีอันนี้คือฮาร์ดดิสก์ของในเครื่องของเรานะครับ เสียบตัว ยู เอส บี เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำการนะครับผมตรวจเช็คนะครับ ตัวไดที่เราจะทำการโคลนฮาร์ดดิสก์ลงมานะครับผมหรือโคลน Windows ลงมานะ เสียบเข้าไปไฟติดนะครับผมเชื่อมต่อแล้วนะครับ แต่จะไม่มีไดเด้งขึ้นมานะครับผมให้เราทำการคลิกขวานะครับที่ This พี ซี ของเรา คลิกขวาครับ มาตรงคำว่า Manage ครับผมเลือก Manage ครับ จากนั้นมาตรงคำว่า Drive Manager ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นมันจะเจอไดนะครับ ก็คือไดตัวนี้นะครับ เป็นสีดำๆเห็นไหมก็คือ external ของเรานะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วทำการ format นะครับผม คลิกขวาครับ แล้วก็กดนะครับ new ครับผม กด next ครับ กด next next นะครับ next แล้วก็ finish ครับผม ก็จะกลายเป็นไดสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผม แล้วก็ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะครับ เขาจะมีไดเพิ่มขึ้นมาก็คือไดตัว external ตัวของเราที่เรา format เมื่อกี้นะนะครับ จากนั้นเราถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับผม ถอดไดออกก่อนนะครับ จากนั้นเปิด Google ขึ้นมาพิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมนะครับ จากนั้นเรามาดาวน์โหลดด้านล่างตรงนี้นะครับ ตัวด้านล่างนะ ตัวที่สองนะครับผม คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเขาจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ผมมันจะเจอคำว่า Workstation อันนี้ไม่ใช่นะครับ เลื่อนลงมาอีกทีหนึ่งครับผมอยู่ด้านล่างนะครับ มันจะมีคำว่า Reflect แปด ฟรี สามสิบ one day ตรงนี้นะครับ ให้เรามาคลิกดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับผม จากนั้นเขาจะให้ใส่นะครับ Gmail หรืออีเมล เพื่อที่จะรับข่าวสารนะครับ อันนี้เราไม่ใส่หรือใครจะรับข่าวสารเขาใส่ก็ได้ แต่ผมจะไม่ใส่กด continue ไปครับผม จากนั้นเขาจะทำการนะครับดาวน์โหลดนะครับ ผมเพื่อทำการติดตั้งเห็นไหมครับนี่ครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจะอยู่ในนะครับ ผมดาวน์โหลดของเรานะ หน้านี้เรากดปิดไปได้เลยนะครับ เพราะเราดาวน์โหลดมาแล้วนะ กดปิดหน้าหน้าต่างไปได้เลยครับ จากนั้นไปเปิดใน My Computer หรือ This พี ซี ของเรานะครับ ผมเข้าไปในดาวน์โหลดนะครับนี่ในดาวน์โหลดนะเมื่อกี้ผมโหลดไว้ในดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีชื่อโปรแกรมนะครับ Reflect ตรงนี้นะครับ ผมดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมาครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ติ๊กตามนี้เลยนะครับเขาจะ auto ให้เรานะครับ แล้วก็ทำการกดคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ผม ไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ตรงนี้จะใช้เวลานะครับ ความไวความช้านะครับ ไม่ได้นานมากครับเพราะร้อยแปดสิบแปดเมกนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเด้งมานะครับ ผมขึ้นมาหน้านี้นะครับ เพื่อทำการติดตั้งเราทำการ ตอบ yes นะครับ ผมเพื่อทำการติดตั้งนะครับ ตัวโปรแกรมนะครับ ผม นะครับตรงนี้นะครับเราก็กด next ได้เลยนะครับ ผม นี่ครับเขาจะทำการ install แล้วติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ นี่กด next ครับผม ติ๊กตัวบนนะครับ กด next ครับ นี่ครับ ตัวนี้เราใช้แบบ สามสิบ one day นะครับผมเพราะว่าเราจะใช้การโคลนแค่ครั้งเดียวเพื่อที่เราจะโคลนฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ กด next ครับ นะฮะอันนี้มันได้ใช้คือได้ถึงวันที่อ่า สามสิบเดือนสามนะครับหนึ่งเดือนนะครับผมจากนั้นกด next ครับ ครับ ตัวนี้นะครับผมก็ให้เราทำการติ๊กตรงนี้ออกนะครับ ผมเพราะเราไม่ได้ register นะครับผมติ๊กออกนะครับ แบบนี้นะ นะฮะจากนั้นกด next ครับ ตรงนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ ผมนะฮะมันจะติ๊กติ๊กติ๊กอันนี้ไม่ติ๊กนะครับ อันนี้ติ๊กนะครับ ตาม auto ตามนี้เลยนะครับ จากนั้นกด next ครับผม นะฮะกด install ครับ เขาจะทำการติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ ผมนี่นะครับ ผมรอสักครู่นะครับ หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเสร็จก็กด finish ได้เลยนะครับ เขาจะให้เรา restart นะครับ ผมเราก็ทำการ restart คอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับผม พอเรา restart ขึ้นมานะครับ มันจะขึ้นว่า Material นะครับผม refresh นะครับ ขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้หลังจากที่เราติดตั้งนะ ให้เราเอาตัว external hard disk นะครับ แบบนี้นะที่เราจะทำการโคลน Windows ทั้งหมดนะครับ เอามาใส่ตัว hard disk หรือมาใส่ SSD ในตัว external แบบนี้ให้เราเสียบนะครับ ตัว ยู เอส บี เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ใช้ได้ทั้งคอม พี ซี แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับผม หลังจากที่เราเสียบแล้วนะครับ เรามาเปิด This พี ซี ขึ้นมานะครับผม อันนี้คือได E นะครับ คือไดเดียวนะที่เราจะทำการโคลนนะครับ ก็คือโคลนได C หรือโคลน Windows เอามาไว้ในตัวกล่องที่เราเสียบเข้าไปเมื่อกี้นะ จากนั้นให้เราทำการนะครับดับเบิลคลิกโปรแกรมขึ้นมานะครับผม นะครับ กด yes นะครับผม กดโอเคนะครับ อันนี้ตรงนี้เขาจะถามว่าคุณต้องการที่จะให้ background เป็นเป็นแบบ light light หรือจะเป็นแบบ dark ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราผมจะตั้งแบบ auto ตามนี้เลยนะครับผมตั้งตามผมได้เลยนะครับ กดโอเคครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับพี่ๆสังเกตไหมเมื่อกี้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันจะมีได E ได E ก็คือไดนี้ตัว external ตัวที่สองนะแบบดิสสองนะครับ อันแรกของเรามันจะมีได C กับได D นะครับ สังเกตว่ามันจะมันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า ตัวเลยทั้งที่มันมีแค่สองไดนะครับ ปกติของเรามันจะมีได C แล้วก็ได D นะครับ แต่ที่เป็นไดซอยๆย่อยอย่างนี้เขาเรียกว่าตัวพวก recovery หรือตัวพวก Program Files System ของ Windows นะ มันจะมองเห็นเฉพาะในหน้านี้นะครับ การโคลนนะครับผมผมแนะนำให้โคลนเฉพาะได C นะครับไดที่มีโปรแกรมนะครับ โคลนเฉพาะได C ส่วนได D เราจะไม่โคลนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไดข้อมูลของเรานะครับ บางทีมันจะทำให้ช้านะครับผม ผมก็จะติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ออกนะครับผมตรงได D นะนะนอกนั้นติ๊กถูกให้หมดนะครับผมติ๊กถูกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดตรงว่า clone disk ตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับผม จากนั้นเขาก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับผมเราก็ตรวจสอบดูนะครับ ว่าเราจะโคลนก็คือนี่ฮะไดซีเราจะโคลนเฉพาะไดซีแต่พวกนี้ไฟล์พวกนี้ต้องเอาไปด้วยนะครับผมนะนะครับ จากนั้นเรากดตรงนี้ครับ select ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปได้เลยครับแล้วก็มาดูว่าตัวที่เราจะโคลนคือตัวนี้ครับผมตัวดิสตัวที่สองก็คือตัว external ตัวนี้ที่เราจะโคลนตัว Windows โปรแกรมทั้งหมดเอามาไว้ในนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้งานนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้จะย้าย Windows นะครับ เราก็มาคลิกที่ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ พอคลิกขึ้นมาเขาก็จะย้ายมาอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับผมนะในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการกด next นะครับผม เนี่ยกด next นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการกด next นะครับผม นะเขาก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะโคลนดิสหนึ่งนะครับ มาที่ดิสสองใช่ไหมนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะทำการโคลนโปรแกรมเก่าๆของเราบางทีเราติดตั้ง Windows เองไม่เป็นติดตั้งโปรแกรมไม่เป็นเนี่ยเราอยากจะโคลนแล้วเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปเพื่อที่จะใช้งานได้เลยเราก็ตรวจสอบว่าถูกต้องไหมนะครับ เราก็ดูอ่าถูกต้องนะถูกต้องแล้วกด finish นะครับผม มากด finish นะ กดได้เลยครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ติ๊กถูกตามนี้เลยนะครับ ผมกดโอเคครับ นี่ครับ จากนั้นพอมันขึ้นแบบนี้นะครับ ผมเราก็มันอาจจะถามนะครับ เราไม่อยากจะให้ถามบ่อยนะครับ เราก็มากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ผม นี่นะแล้วกด continue นะครับ นี่นะครับ จากนั้นรอนะครับ ผมรอสักครู่นะครับผมความไวก็ขึ้นอยู่ที่ข้อมูลของเราขึ้นอยู่ที่โปรแกรมของเราด้วยนะครับ ผมมันจะทำการโคลนฮาร์ดดิสก์มานะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับเขาตรวจสอบดิสก์ของเรานะทำการ format แล้วนะครับ ว่าเป็นไดรฟ์เราก็กด continue ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับ จากนั้นกดปิดนะครับ ผมกด close ตรงนี้นะครับ ผมปิดไปครับ จากนั้นตรงนี้มันก็จะทำการนะครับ ผมโคลนนะครับเนี่ยอาจจะใช้เวลาก็ขึ้นอยู่ที่ความไวของเครื่องนะครับตัวดิสก็จะกระพริบนะครับ เพราะว่าเขาจะโคลน Windows โคลนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint โปรแกรม Adobe ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องเราโคลนมาไว้ใน เอส เอส ดี หรือ Hard Disk ของเรานะครับผมนี่นะครับ รออย่างเดียวนะครับ รอจนเสร็จนะครับ จอรอจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากที่เขาโคลนเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคได้เลยนะครับผมนะฮะ จากนั้นก็กดปิดได้เลยนะครับผมโคลนได้เลยนะครับนี่ครับ จากนั้นก็ปิดโปรแกรมตรงนี้ไปได้เลยนะครับ นี่นะ อันนี้คือไดร์ที่เขาเด้งขึ้นมาบอกเรานะครับ ว่าตัวที่เราทำโคลนไว้ก็คือ backup มาหมดเลยนะครับผมมันจะมาทุกไดร์เลยนะครับผมสังเกตเวลาเราเปิดนะครับ This พี ซี ขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ ตัวไดร์ E ของเรานะครับผมนี่นะครับ มันจะมีไฟล์ image มาหนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นไดร์ E มันจะโคลนมาเท่ากับตัวของเราเลยนะเห็นไหมครับ เท่ากับตัวฮาร์ดดิสก์บนคือไดร์ C เลยนะเดี๋ยวมันจะโคลนมาเท่ากันเลยนะครับผมนี่นะ เพราะว่ามันจะโคลนทั้งหน้าจอโปรแกรมทุกโปรแกรมที่มีในตัวเครื่องนะครับนี่นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราทำการถ้าเราจะใช้ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแทนตัวเก่านะครับ เราก็ถอดฮาร์ดดิสก์ตัวนี้ครับ เอาไปใส่แทนฮาร์ดดิสก์เก่าที่อยู่ในตัวเครื่อง มันก็เปิดเครื่องขึ้นมา มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับ background ต่างๆ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ พร้อมใช้งานไม่ต้องมาติดตั้งอะไรเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือการโคลนฮาร์ดดิสก์นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ ถ้ามีประโยชน์ฝากกดหัวใจนะครับ ผมกดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้ด้วยครับ ส่วน ตัว external ตัวนี้นะครับผมใครสนใจนะครับจะเอาไปใช้งานตะกร้าสีเหลืองในคลิปวิดีโอตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับผม